บางท่านชอบก็ชอบมากนะครับ บางท่านก็บอกโอ้โหแม่งดังผมอยากได้เงียบๆพี่เหมือนกรองเดิมทำยังไงอ่ะ สวัสดีครับวัยรุ่นลัคกี้ครับวันนี้ผมพามาดูฝากรองครับนี่อย่างคันนี้นะครับใส่ AR70 มานะครับต้องบอกว่า AR70 เนี่ยมันเป็นเทอร์โบแปรผันที่โครงสร้างใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้ว มีเสียงเซิร์ชนะครับมีเสียงดูดดังๆนะครับบางท่านชอบก็ชอบมากนะครับบางท่านก็บอกโอ้โหแม่งดังผมอยากได้เงียบๆพี่เหมือนกรองเดิมทำยังไงอ่ะมาดูครับถ้ารูปแบบกรองเดิมของ Fortuner เนี่ย รูเข้ามันอยู่นี้นะครับแล้วเทอร์โบลูกใหญ่ๆแบบเนี้ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าฝากรองเดิมได้ในตำแหน่งนี้ครับเดิมๆก็ติดแล้วนะครับไม่มีทางเดินได้เลยทางออกของเราคือนี่ครับ ฝากรองลัคกี้นะครับโครงสร้างกรองเดิมตำแหน่งเดิมเปลี่ยนฝาย้ายตำแหน่งเข้านะครับ หล่อปะนะครับแล้วก็เสียงเงียบอีกนะครับฝาแบบนี้นะครับใช้ได้ทั้งเทอร์โบทุกรูปแบบนะครับที่จะเป็นตำแหน่งเขาบนนะแบบนี้จบข้อ90ดูดโฟโฟเลยนะครับดู แล้วก็เสียงอย่างเงียบเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังดีกว่าในรถปะ สตาร์ท SUV จะต้องแบบนี้ครับบางท่านนะครับรถ SUV นะครับครอบครัวนะครับต้องการเสียงเงียบๆนะ เงียบปะไปฟังตรงเครื่องด้วยไปฟังที่เทอร์โบเลย ต้องบอกว่าถูกใจท่านแม่บ้านนะครับแน่นอนนะครับแต่สเต็ปนี้นะครับฝากรองลัคกี้เรามีจำหน่ายนะครับตรงรุ่นกับโครงสร้างเดิม Fortuner เลยนะครับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าขึ้นเทอร์โบมาแล้วอยากให้เสียงเงียบจะแก้ปัญหานะครับเรามีบริการแก้ปัญหาจุดนี้ให้ท่านนะครับทักกันเข้ามาได้เลย